อ่าห้าสี่สามเอาเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับ
งานวันนี้เป็นไงบ้างครับบอส
วันนี้มาได้ร่วมการเปิดตัวน้ำหอมใหม่ฮะมนตราก็เป็น เขาเรียกว่าน้ำหอมที่เหมือนสมัยในอดีตเนี่ยเวลาคนไทยหรือว่าชาวพุทธหรือว่าที่นับถือเรื่องของมนต์เสน่ห์อะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนน้ำอบใส่น้ำอบใส่แป้งนะฮะแต่นี่ก็เป็นเหมือนยุคสมัยใหม่ ที่เราเอาน้ำหอมกับความเชื่อเนี่ยมารวมกันจนเกิดเป็น แบรนด์มนตราขึ้นมาฮะก็ดีใจวันนี้ก็เหมือนมี ไม่ใช่แค่เหมือนของฝั่งไทยนะมีที่ขึ้นไปก็จะมีฝั่งหลายๆฝั่งมีของเขมรด้วยใช่ไหมฮะครับ
อืมภายใน
ก็รู้สึกแปลกใหม่
ในงานเหมือนมีเป็นไงบ้างความรู้สึกพอได้ทำพิธี
ก็รู้สึกยิ่งใหญ่นะฮะพอแค่เปิดประตูและก้าวเข้าไปนี่ก็เหมือนแบบมีกลิ่นน้ำหอมตีตีมาเลยตีเข้ามาทำให้เรารู้สึกแบบเออรู้สึกหอมอะหอมฟุ้งอยู่ข้างใน
อืมอยากเห็นว่าน้ำหอมจะมีการเน้นเรื่องของโชคลาภการเสน่ห์แบบเนี้ยบอสโดยส่วนตัว
ครับ ใช่ ก็อย่างที่อย่างผมส่วนตัวนะก็จะมีเหมือนตอนเด็กๆเราก็จะเห็นเหมือน น้ำอบใช่ไหมฮะแป้งเหมือนเวลาจะออกบ้านใส่อะไรนะเขาเรียก น้ำผึ้งสีผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นเหมือนแบบ เป็นยุคสมัยใหม่เหมือนอย่างที่บอกไปเป็นยุคสมัยใหม่แล้วก็ผนวกกับ ความเชื่อ เหมือนว่าเวลาเราจะไปออกงานหรือว่าไป สัมภาษณ์งานหรือว่าอะไรเนี่ยถ้าอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกที่ว่ามันช่วยทำให้เรารู้สึกแบบ จิตใจแข็งกล้ากล้าสู้กล้าเผชิญหน้าอะไรเงี้ยก็เป็นในเรื่องของความเชื่อด้วยครับ
อืมส่วนตัวเราเชื่อมากไหม
ก็เชื่อนะก็มีส่วนเชื่อเพราะว่าเราอยู่ในสังคมไทยก็จะบอกว่าหลีกเลี่ยงหรือว่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรก็ไม่ได้ ก็มีบ้างมีแปลกๆนะฮะ
อืม อยากให้เชิญชวนอยากฝากอะไรไหมสำหรับวันนี้กับงานวันนี้ฝาก
ก็ฝากงานด้วยนะฮะฝากแบรนด์น้ำหอมด้วยรับรองว่ากลิ่นเนี่ยหอมแน่นอนละมุนคือเข้าไปในงานเนี่ยรู้สึกหอมเลยหอมแบบแปลกๆหอมสดชื่นขึ้นมาเลยยังไงก็ขอฝากด้วยฮะ
อืมนอกจากฉีดเรื่องน้ำหอมอะนะแล้วก็ฮอตเป็นพิเศษช่วงนี้เนาะเห็นล่าสุดเห็นลงในไอจีบอกว่ามีโดนแบบคุกคามโน่นนี่นั่นด้วยมีปะเออ
ครับ อุ้ย ใช่ <laughs> ใช่ รู้สึกจะใช้น้ำหอมไหมล่ะมั้งฮะพอใช้ปุ๊บปุ๊บมาเลยอ๋อ
อืม อืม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 
ก็มีจริงๆก็มีมานานแล้วนะฮะก็เหมือนแบบเขาสะกิดมาว่ากินข้าวไหมแต่ไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่านะก็จะมีมาเรื่อยๆแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือเหมือน
อืมอืม
อ่า <laughs> เหมือนแบบเขาเรียกอะไรจี้
อืม
ปึกปั๊บแล้วก็เลยเห็นเอ้ย ตัดสินใจเอาลง IG ดีกว่าเพื่อเป็นการบอกว่าขอบคุณฮะที่ยังเห็นค่าอยู่
อืม เจอบ่อยไหมสำหรับบอส
ก็มาเป็นช่วงๆนะครับไม่คิดว่าจะมีเหมือนกัน
อืม
<laughs> ก็จะมีเข้ามาแบบ
อืมอืม
เคยมีฝากบอกผู้ใหญ่มาด้วยว่าขอไปกินข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปฏิเสธไปถ้าจะจ้างจ้างเป็นงานดีกว่าจ้างที่เราแบบได้ไปร่วมงานได้ไปทำวิชาชีพ
อืมอืม อืมอืม
ของเราดีกว่าที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถของเราช่วยดีกว่า
อืมเราได้ตอบกลับเขาไหมเขา direct มาเนี่ย
ก็มีตอบกลับเพื่อว่าไม่ให้เสียน้ำใจฮะเพราะยังไงเขาก็ยังรู้สึกแบบเหมือนเขาก็ยังดีกับเราอะดีกว่าเขาว่าเขาอะไรก็ต้องขอบคุณด้วย
อืม อืม อืมอืมปกติเขามาเห็นเสนอราคาเยอะด้วย ราคาหกหลัก
คน คนเนี้ยแหละที่เสนอราคามาปกติเขาก็จะแบบทักมาแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยแต่พอว่าคนนี้ทักมาก็เฮ้ย
อืมอืมอืม
โอ้โหจี้หน้าบ้านเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจเอาลง
อืม อืมเรามองเรื่องนี้เป็นไงบ้างว่าโดนคุกคามเรื่องคำหรืออะไรปะ มองว่าเป็นแบบว่า
มันจริงๆมันก็มีมาเรื่อยๆนะครับผมก็มองว่ามันก็ขำๆดีนะแล้วก็
อืม
จริงๆต้องบอกขอบคุณด้วยนะที่ยังเห็นค่าเราอยู่ยังแบบเออยัง <laughs> ยังแบบติดต่อมา
อืมอืม อืม อันนี้คือแรงที่สุดไหมหรือว่ามีแรงกว่านี้อีก
ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอันนี้คือเหมือนแบบให้ตัวเลขมา
อืมอืมอืม
<laughs> เราก็เลยแบบเบอร์หน่อย
มีกลัวๆบ้างไหมคะ
ไม่
กลัวว่าแบบจะหนักกว่านี้ในอนาคตเลย
มัน ไม่นะฮะเพราะว่ามันก็น่าจะอยู่ที่ตัวผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมแต่ว่าเราก็ไม่คิดจะแจ้งความอะไรใช่ไหมหรือว่า
ไม่ฮะก็เขายังอย่างที่บอกว่ายังเห็นค่าเราอยู่แต่ถ้าเกิดว่า
อืมอืม
อะไรที่มันเกินไปก็อาจจะต้องขอคิดอีกทีนึงขอให้เป็นเรื่องของอนาคตอีกทีนึง
อืม อืมอืมแต่หลายคนก็จะมองว่าอ่ะเราสร้างกระแสมันก็มีไงว่าเอ้ยจะโดนเสนอขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ อ่า ก็มันก็มีมาเรื่อยๆนะพี่อย่างที่บอกแต่ว่าคนเนี้ยคือเรา ถ่ายไว้เก็บไว้แล้วเราตัดสินใจที่จะเอาลงดีกว่าอะไรเงี้ยเพื่อให้เหมือนก็เรียกอะไรเหมือน
อืม
ให้เขารู้ตัวหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
เคยถาม
เขาก็น่าจะเพลาๆลง
เคยถามเพื่อนคนอื่นไหมคะแบบโดนบ้างไหมเหมือนเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถามนะแต่ว่าของผมเนี่ยก็คือเหมือนแบบมันมีติดต่อมาจริงๆนะก็มีแบบ
อืมอืม
มีถามกินข้าวบ้างล่ะ หนักกว่านั้นก็มี
อ๋อเหรอมีหนักกว่านี้ด้วยเหรอเป็นเพราะเราถอดอะไรบ่อยไหมเพราะช่วงมันก็เลยว่าโดนบ่อย
<laughs> ใช่ มี
ไขว้เขวไหมค่อยไขว้เขวบ้างไหมพอเราเห็นจำนวนตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยพี่จริงๆไปตั้งแต่20,000ละ <laughs> มันก็ไม่ได้แค่หวยแต่ว่าเราอยากรู้สึกว่าเราอยากจะ
อืมอืม
มันก็เยอะนะถามว่าเรื่องของเงินเราก็อยากได้แต่ว่าเราก็อยากจะใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีและเราคิดว่าเป็น สัมมาอาชีพของเราเนี่ยทำด้วยความสุจริตมากกว่าทำอะไรแบบเนี้ย ครับ
อืมส่วนตัวอยากบอกอะไรไหมอ่ะอยากบอกหน่อย
ก็ขอบคุณนะฮะ <laughs> คราวหน้าโอนมาเลยแล้วเดี๋ยวไปเอ้ย <laughs> ก็ขอบคุณที่ยังแบบ ยังไม่ลืมนะยังตีค่าได้ขนาดนั้นเนี่ยก็ขอบคุณดีมีคนรักก็ดีกว่ามีคนเกลียด ครับ
โอเคครับ